คูโบต้ามอบเครื่องจักรกลการเกษตรแก่วิสาหกิจชุมชนในจังหวัดอุบลราชธานี คนบันเทิงร้องผู้ว่าหลังคำสั่งควบคุมโรคกระทบหนักงานถูกยกเลิกไม่มีรายได้ จังหวัดอุบลราชธานีอบรมหลักสูตรการทำปุ๋ยหมักไม่กลับกองติดตามข่าวทั้งหมดนี้ได้ทางข่าวท้องถิ่นอุบลราชธานี สวัสดีค่ะพบข่าวท้องถิ่นจังหวัดอุบลราชธานีประจำวันที่ 23 กุมภาพันธ์ 2565 วันนี้พบกับดิฉันกิ่งดาวสุวาทิตค่ะ รายงานสถานการณ์โรคโควิด -19 จังหวัดอุบลราชธานีประจำวันที่ 23 กุมภาพันธ์ 2565 ขอความร่วมมือประชาชนปฏิบัติตามมาตรการป้องกันโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 อย่างเคร่งครัดเพื่อช่วยลดการแพร่ระบาดของโรคในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานีอยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อคนอุบล จำนวนผู้ป่วยโควิด -19 จังหวัดอุบลราชธานีผู้ป่วยรายใหม่วันนี้ 531 รายผู้ป่วยยืนยัน PCR 216 รายผู้ป่วย ATK ที่รักษา 315 รายติดเชื้อในพื้นที่ 477 ต่างจังหวัด 54 รายผู้ป่วยระลอกเดือนมกราคม 2565 ผู้ป่วยสะสม 16,272 รายเสียชีวิต 34 รายรักษาหาย 11,601 ราย รายใหม่ 320 รายกำลังรักษา 4,637 รายใส่เครื่องช่วยหายใจ 8 ราย มาเริ่มกันที่ข่าวแรกที่น่าสนใจในวันนี้ค่ะบริษัทสยามคูโบต้าคอร์ปอเรชั่นจำกัดร่วมกับบริษัทคูโบต้าเจริญชัยอุบลราชธานีมอบเครื่องจักรกลการเกษตรแก่วิสาหกิจชุมชนในจังหวัดอุบลราชธานี
จนถึงปลายน้ำ โดยสยามคูโบต้าเล็งเห็น
ที่ศูนย์พุทธธรรมพรหมวชิรญาณป่าดงใหญ่วังอ้ออำเภอเขื่องในจังหวัดอุบลราชธานีนายพงษ์รัตน์ ภิรมย์รัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีเป็นประธานในพิธีมอบเครื่องจักรกลการเกษตรแก่วิสาหกิจชุมชนในจังหวัดอุบลราชธานีได้แก่วิสาหกิจชุมชนโคกหนองนาวังอ้อวิสาหกิจชุมชนเกษตรแปลงใหญ่อำเภอนาเยียกลุ่มเกษตรอินทรีย์บ้านนาเจริญหมู่ 16โดยมีนายสันติพงษ์สมศรีนายอำเภอเขื่องในนายสมชาติพงษ์คพนาไกรกรรมการผู้จัดการบริษัทคูโบต้าเจริญชัยอุบลราชธานีนายมงคลจุลทัศน์ประธานหอการค้าจังหวัดอุบลราชธานีผู้บริหารบริษัทสยามคูโบต้าคอร์ปอเรชั่นจำกัดหัวหน้าส่วนราชการรัฐวิสาหกิจสมาชิกกลุ่มวิสาหกิจชุมชนโคกหนองนาวังอ้อวิสาหกิจชุมชนเกษตรแปลงใหญ่อำเภอนาเยียกลุ่มเกษตรอินทรีย์บ้านนาเจริญหมู่ที่ 16 เข้าร่วมในพิธีรับมอบเครื่องจักรกลการเกษตรนายสมชาติพงษ์คพนาไกรกรรมการผู้จัดการบริษัทสยามคูโบต้าเจริญชัยอุบลราชธานีกล่าวว่า คูโบต้าเจริญชัยอุบลราชธานีได้รับการแต่งตั้งจากบริษัทสยามคูโบต้าคอร์ปอเรชั่นจำกัดให้เป็นตัวแทนจำหน่ายผลิตภัณฑ์คูโบต้าในจังหวัดอุบลราชธานีมีความมุ่งมั่นที่จะยกระดับคุณภาพชีวิตพี่น้องเกษตรกรให้อยู่ดีกินดีสะดวกสบายในการทำการเกษตรสมัยใหม่ด้วยเครื่องจักรกลที่ทันสมัยช่วยลดต้นทุนและเพิ่มผลผลิตและส่งเสริมการใช้เทคโนโลยีที่ทันสมัยและนวัตกรรมใหม่ให้กับกลุ่มเกษตรกรในจังหวัดอุบลราชธานีทั้งนี้บริษัทสยามคูโบต้าคอร์ปอเรชั่นจำกัดได้มอบเครื่องจักรกลการเกษตรเพื่อใช้ในการพัฒนากลุ่มและเพื่อเป็นการยกระดับเศรษฐกิจฐานรากให้มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นอันเป็นการส่งเสริมและสนับสนุนให้กลุ่มหรือองค์กรของรัฐให้มีความเข้มแข็งมั่นคงมั่งคั่งและยั่งยืนสอดคล้องตามนโยบายของรัฐบาลโดยได้คัดเลือกกลุ่มต่างๆทั่วประเทศทั้งหมด 71 กลุ่มเพื่อรับมอบเครื่องจักรกลการเกษตรของทางบริษัทซึ่ง 3 ใน 71 กลุ่มนั้นมีกลุ่มวิสาหกิจชุมชนโคกหนองนาวังอ้อวิสาหกิจชุมชนเกษตรแปลงใหญ่อำเภอนาเยียกลุ่มเกษตรอินทรีย์บ้านนาเจริญหมู่ที่ 16 ซึ่งทั้ง 3 กลุ่มนับเป็นต้นแบบของกลุ่มต่างๆได้เป็นอย่างดีสามารถที่จะเป็นแหล่งเรียนรู้ตลอดจนการนำเอาเทคโนโลยีสมัยใหม่มาปรับใช้ได้อย่างมีประสิทธิภาพทั้งมีความเชื่อมโยงด้านการตลาดสินค้าเกษตรท้องถิ่นในระดับแนวหน้า
ไปแล้วมีจะเป็น SB 135นะครับ เป็นเครื่องอัดฟาง
ทางด้านคนบันเทิงจังหวัดอุบลราชธานีร้องผู้ว่าหลังคำสั่งควบคุมโรคกระทบหนักงานถูกยกเลิกไม่มีรายได้แนะทบทวนออกคำสั่งให้คนบันเทิงสามารถประกอบอาชีพได้ค่ะ
มาตรการของรัฐ
วันที่ 21 กุมภาพันธ์ 2565 ที่ศาลากลางจังหวัดอุบลราชธานีมีการรวมตัวของคนกลางคืนอาชีพอิสระนักดนตรีนักร้องแดนเซอร์ธุรกิจร้านอาหารผับบาร์พนักงานเสิร์ฟและสมาชิกผู้ประกอบการรถเครื่องเสียงนักแสดงหมอลำซิ่งจังหวัดอุบลราชธานีกว่า 300 คนรวมตัวกันออกมาเรียกร้องขอความช่วยเหลือจากทางจังหวัดนำโดยนายเชษฐวิทย์ณรงค์ดิษฐ์และนางสาวนุพัฒน์เลื่อนฤทธิ์ตัวแทนเครือข่ายผู้ประกอบการสายบันเทิงอุบลราชธานี จากกรณีจังหวัดมีหนังสือสั่งการด่วนที่สุดเรื่องมาตรการควบคุมป้องกันการแพร่ระบาดโรคติดเชื้อโควิด -19 ซึ่งผู้ประกอบการสายงานบันเทิงจังหวัดอุบลราชธานีเป็นผู้ได้รับผลกระทบโดยตรงจากคำสั่งคณะกรรมการควบคุมโรคติดต่อจังหวัดอุบลราชธานีเกี่ยวกับเรื่องให้งดการแสดงการละเล่นหมอลำดนตรีรถแห่และการรวมตัวกันจำนวนมากเป็นระยะเวลารวมกันเกือบ 3 ปีนับตั้งแต่เริ่มมีการระบาดจากโรคโควิด -19 และมีการผ่อนคลายคลายล็อกมาระยะหนึ่งในระลอกที่ 2 จนมาถึงระลอกที่ 3 จึงได้มีคำสั่งให้งดเพิ่มเติม ส่งผลกระทบต่ออาชีพนักร้องนักแสดงศิลปินเป็นอย่างมากซึ่งทางผู้ประกอบการก็เข้าใจในมาตรการและแนวทางการปฏิบัติตามคำแนะนำจากทางภาครัฐมาโดยตลอดทั้งนี้ผู้ประกอบการกับภาระหนี้สินต่างๆที่ทางผู้ประกอบการได้ลงทุนกับงานบันเทิงมีมูลค่าจำนวนมากและไม่มีรายได้มาจุนเจือช่วยเหลือครอบครัวและชำระหนี้สินบานปลายในปัจจุบันเพื่อให้การดำเนินชีวิตและการประกอบธุรกิจสายงานบันเทิงเดินต่อไปได้ในปัจจุบันและอนาคตจึงได้เดินทางมาเพื่อขอความอนุเคราะห์กับผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีและคณะกรรมการควบคุมโรคติดต่อจังหวัดอุบลราชธานีได้พิจารณาทบทวนคำสั่ง ให้มีการผ่อนคลายคลายล็อกกิจกรรมการแสดงเพื่อให้การดำเนินงานทางธุรกิจต่อไปได้ ทั้งนี้ทางเครือข่ายขอความอนุเคราะห์ให้กรุณาสั่งการให้นำเรื่องนี้เข้าประชุมปรึกษาหารือเป็นการเร่งด่วนเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของพี่น้องผู้ประกอบการสายงานบันเทิงทั้งนี้นายพงษ์รัตน์ ภิรมย์รัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีได้เดินทางมาพบผู้ประกอบการรับว่าจะมีการประชุมนั่งพูดคุยกันถึงมาตรการร่วมกันหากจะต้องเปิดบริการก็จะต้องมีมาตรการในการดูแลลูกค้าที่ไปใช้บริการใช้มาตรการเข้มข้นดูแลลูกค้าที่เข้าไปใช้บริการอย่างไรปลอดภัยจากโควิดหรือไม่และเมื่อเขียนมาตรการป้องกันได้แล้วทางจังหวัดก็อาจจะเป็นตัวแทนเป็นกระบอกเสียงเสนอเข้าไปในที่ส่วนกลางเพื่อให้เห็นว่าผู้ประกอบการมีมาตรการเพิ่มเติมที่จะมีการผ่อนคลายปลดล็อกได้
รับฟังเข้าแนวมือนี้ซึ่งสายบันเทิงขออนุญาตทำการแสดง เพราะว่าสิพื้นที่ไหน
จังหวัดอุบลราชธานีอบรมหลักสูตรการทำปุ๋ยหมักไม่กลับกองภายใต้โครงการส่งเสริมระบบวนเกษตรในเขตปฏิรูปที่ดินปีงบประมาณพุทธศักราช 2565
การจัดฝึกอบรมเชิง
วันที่ 21 กุมภาพันธ์ 2565 นายพงษ์รัตน์ ภิรมย์รัตน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี มอบหมายให้นายสมเพชรสร้อยศักดิ์คูรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี เป็นประธานเปิดฝึกอบรมเกษตรกรหลักสูตร การทำปุ๋ยหมักไม่กลบกอง ภายใต้โครงการส่งเสริมระบบวนเกษตร ในเขตปฏิรูปที่ดิน ปีงบประมาณ 2565 ซึ่งเป็นกิจกรรมที่สอดคล้องกันจังหวัดอุบลราชธานีที่ได้มีการส่งเสริมสนับสนุนให้ส่วนราชการทำปุ๋ยหมักไม่กลับกองเพื่อมุ่งหวังให้เกษตรกรปรับเปลี่ยนจากการใช้ปุ๋ยเคมีมาเป็นการใช้ปุ๋ยหมักจากเศษวัชพืชและมูลสัตว์แทนเป็นการลดต้นทุนการผลิตในการประกอบอาชีพเกษตรกรรมอย่างมีประสิทธิภาพมีคุณภาพที่ดีขึ้นและเกิดประโยชน์สูงสุดต่อเกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการให้สามารถอยู่ได้อย่างมั่นคงมั่งคั่งและยั่งยืน นางสาวทิพาพันธ์ พึ่งไพฑูรย์ ปฏิรูปที่ดินจังหวัดอุบลราชธานีเปิดเผย สำนักงานการปฏิรูปที่ดินได้มีนโยบายขับเคลื่อนดำเนินโครงการส่งเสริมระบบวนเกษตร ซึ่งเป็นเกษตรกรรมยั่งยืนรูปแบบหนึ่ง โดยสปก.ได้ดำเนินโครงการส่งเสริมระบบวนเกษตร ในเขตปฏิรูปที่ดินมาตั้งแต่ปี พ.ศ. 2561 มีวัตถุประสงค์เพื่อให้เกษตรกรในเขตปฏิรูปที่ดิน มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น มีความมั่นคง ด้านอาหารและรายได้ มีระบบนิเวศเกษตรในแปลงที่ดี และเกิดการใช้ประโยชน์ที่ดินในเขตปฏิรูปที่ดินอย่างยั่งยืน โดยในปีงบประมาณ 2565 สำนักงานการปฏิรูปที่ดินจังหวัดอุบลราชธานี มีแผนงานดำเนินโครงการดังกล่าวจำนวน 1,000 ไร่ สำหรับกิจกรรมในวันนี้เป็นการฝึกอบรมเชิงปฏิบัติการให้แก่เกษตรกรในเขตปฏิรูปที่ดิน ตำบลค้อทอง อำเภอเขื่องใน จังหวัดอุบลราชธานี จำนวน 20 ราย ซึ่งเป็นกิจกรรมย่อยอย่างหนึ่งของโครงการ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นการให้องค์ความรู้แก่เกษตรกร ในการปรับเปลี่ยนการใช้ปุ๋ยเคมี มาเป็นการใช้ปุ๋ยหมักแทน ทำให้สามารถลดต้นทุนการผลิตของการประกอบอาชีพเกษตรกรรม สู่ระบบวนเกษตรได้อย่างมีประสิทธิภาพ และมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น สามารถอยู่ได้อย่างมั่นคง มั่งคั่งและยั่งยืน ซึ่งเป็นไปตามแผนพัฒนาจังหวัดอุบลราชธานี ที่ได้กำหนดเป้าหมายเกษตรสู่สากล โดยการยกระดับการผลิตสินค้าเกษตร โดยการใช้เทคโนโลยี และนวัตกรรมด้านการเกษตรที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ปลอดสารเคมี และเกษตรอินทรีย์
วันที่ 22 กุมภาพันธ์ 2565 วิทยาลัยอาชีวศึกษาอุบลราชธานี นำโดยนางลดาภา แสวงทรัพย์ ผู้อำนวยการวิทยาลัยอาชีวศึกษาอุบลราชธานี นำนักเรียน นักศึกษา ตัวแทนอาชีวศึกษาภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เข้าร่วมการแข่งขันทักษะพิมพ์อังกฤษด้วยคอมพิวเตอร์ ในงานการประชุมทางวิชาการ องค์การนักวิชาชีพในอนาคตแห่งประเทศไทย การแข่งขันทักษะวิชาชีพ และทักษะพื้นฐานระดับชาติ ครั้งที่ 30 ประจำปีการศึกษา 2564 วันที่ 22 กุมภาพันธ์ 2565 ได้มีการถวายการต้อนรับ ท่านเจ้าประคุณสมเด็จพระมหาวีระวงศ์ กรรมการมหาเถรสมาคมที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค 45 และภาค 67 ธรรมยุต แม่กองธรรมสนามหลวง รองแม่กองงานพระธรรมทูต หัวหน้าพระธรรมทูตสายที่ 7 ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดราชบพิธสถิตมหาสีมารามราชวรวิหาร และเลขานุการสมเด็จพระสังฆราช ณ พระอุโบสถวัดสุปัฏนารามวรวิหาร ในการนี้ท่านเจ้าประคุณสมเด็จพระมหาวีระวงศ์สักการะพระแก้วขาวเพชรน้ำค้างในหอพระแก้วอดีตบูรพาจารย์ทั้ง 6 รูป วันที่ 22 กุมภาพันธ์ 2565 นายสังวาลย์ พรหมสำลี หัวหน้ากองโรงไฟฟ้าเขื่อนสิรินธร พร้อมด้วยช่างชำนาญการระดับ 4 งานประชาสัมพันธ์เขื่อนสิรินธร ร่วมมอบโต๊ะพับอเนกประสงค์จำนวน 10 ตัว สนับสนุนให้กับสถานีตำรวจภูธรสิรินธร โดยมีพลตำรวจเอกพันยศ พีรยศวริศ ผู้กำกับสถานีตำรวจภูธรสิรินธร และเจ้าหน้าที่ตำรวจ ร่วมรับมอบ ณ หน้าอาคารประชาสัมพันธ์เขื่อนสิรินธร อำเภอสิรินธร จังหวัดอุบลราชธานี วันที่ 22 กุมภาพันธ์ 2565 ผู้อำนวยการศูนย์อนามัยที่ 10 อุบลราชธานี มอบหมายให้รองผู้อำนวยการร่วมตรวจราชการและนิเทศงานกรณีปกติ รอบที่ 1 ประจำปีงบประมาณ 2565 เขตสุขภาพที่ 10 จังหวัดอุบลราชธานี โดยมีผู้แทนกรมอนามัย ผู้อำนวยการสำนักสิ่งแวดล้อม และสำนักงานโภชนาการ พร้อมด้วยทีมคณะตรวจราชการและนิเทศงาน ร่วมรับฟังการขับเคลื่อนงานประเด็นสุขภาพกลุ่มวัยและสุขภาพดีวิถีใหม่ จากผู้รับผิดชอบงานสุขภาพกลุ่มวัยและสุขภาพดีวิถีใหม่ ระดับอำเภอ โดยช่วงเช้าลงพื้นที่ณโรงพยาบาลสุขภาพตำบลสำโรง อำเภอตาลสุม และในช่วงบ่าย ณ สำนักงานสาธารณสุขอำเภอตาลสุม จังหวัดอุบลราชธานี ทั้งนี้ทีมตรวจราชการได้ให้ข้อเสนอและแนวทางการดำเนินงานประเด็นสุขภาพกลุ่มวัยและกลุ่มสุขภาพดีวิถีใหม่ กับผู้รับผิดชอบงานเพื่อขับเคลื่อนงานในพื้นที่ต่อไป ขอแสดงความยินดีกับคุณแม่ฉวีวรรณ ดำเนิน ศิลปินแห่งชาติ สาขาศิลปะการแสดง บรมครูหมอลำกลอนวาทะอุบล เนื่องในโอกาสได้รับรางวัล เพชรราชธานีกิตติมศักดิ์ จากสำนักศิลปะและวัฒนธรรม มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี ผู้อำนวยการศูนย์อนามัยที่ 10 อุบลราชธานี มอบหมายให้กลุ่มอนามัยสิ่งแวดล้อม บูรณาการร่วมกับสำนักงานป้องกันควบคุมโรคที่ 10 จังหวัดอุบลราชธานี จัดประชุมขับเคลื่อนการสร้างระบบบำบัดสิ่งปฏิกูล เพื่อตัดวงจรการเกิดโรคพยาธิใบไม้ในตับ และมะเร็งท่อน้ำดี หนึ่งในปัญหาด้านสุขภาพที่สำคัญของประชาชนในพื้นที่เขตสุขภาพที่ 10 ซึ่งจัดขึ้นระหว่างวันที่ 21 ถึง 22 กุมภาพันธ์ 2565 ณ โรงแรมบ้านสวนคุณตา กอล์ฟแอนด์รีสอร์ท โดยได้รับเกียรติจากนายแพทย์ทวีสิน วิษณุโยธิน ผู้ตรวจราชการกระทรวงสาธารณสุข เขตสุขภาพที่ 10 เป็นประธานในพิธีเปิดการประชุม ที่ศูนย์พุทธธรรมพรหมวชิรญาณ ป่าดงใหญ่วังอ้อ อำเภอเขื่องใน จังหวัดอุบลราชธานี ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี เป็นประธานในพิธีมอบเครื่องจักรการเกษตรแก่วิสาหกิจชุมชนในจังหวัด ได้แก่วิสาหกิจชุมชนโคกหนองนาวังอ้อ วิสาหกิจชุมชนเกษตรแปลงใหญ่ อำเภอนาเยีย กลุ่มเกษตรอินทรีย์บ้านนาเจริญหมู่ 16 โดยมีนายอำเภอเขื่องใน กรรมการผู้จัดการบริษัทคูโบต้าเจริญชัยอุบลราชธานี ประธานหอการค้าจังหวัดอุบลราชธานี ผู้บริหารบริษัทสยามคูโบต้าคอร์ปอเรชั่นจำกัด หัวหน้าส่วนราชการ รัฐวิสาหกิจ สมาชิกกลุ่มวิสาหกิจชุมชนโคกหนองนาวังอ้อ วิสาหกิจชุมชนเกษตรแปลงใหญ่ อำเภอนาเยีย กลุ่มเกษตรอินทรีย์บ้านนาเจริญหมู่ 16 เข้าร่วมในพิธีรับมอบเครื่องจักรกลการเกษตร นางสาวพิทยาชัยสงคราม นายกเทศมนตรีนครอุบลราชธานี มีความห่วงใยผู้ใช้ทางข้ามทางม้าลายและผู้ใช้ถนน จึงมอบหมายสำนักช่าง ลงพื้นที่ตีเส้นจราจรทางม้าลายให้ชัดเจนมากยิ่งขึ้น ในอีกหลายจุดในพื้นที่เทศบาลนครอุบล โดยเฉพาะจุดข้ามหน้าโรงเรียนเพื่อให้เกิดความปลอดภัยแก่ผู้ข้ามทางม้าลาย และผู้ใช้รถใช้ถนน ณ บริเวณหน้าโรงเรียนอนุบาลบ้านเด็ก วันอังคารที่ 22 กุมภาพันธ์ 2565 ณ ศาลเจ้าพ่อพุทธกง นางสาวพิทยาชัยสงคราม นายกเทศมนตรีนครอุบลราชธานี มอบหมายให้นายพงศักดิ์มูลสาร รองนายกเทศมนตรี จัดเจ้าหน้าที่กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม เทศบาลนครอุบลราชธานี ร่วมกับสำนักงานสาธารณสุขอำเภอ สำนักงานคณะกรรมการนโยบายรัฐวิสาหกิจที่ 10 และภาคีเครือข่าย เข้าพื้นที่ชุมชนในเขตเทศบาลนครอุบลราชธานี เพื่อติดตามและประเมินอาการของโรคโควิด -19 ตามระยะฟักตัวของโรค เฝ้าระวังติดตามอาการ และป้องกันการแพร่ระบาดในเขตเทศบาลนครอุบลราชธานี วันอังคารที่ 22 กุมภาพันธ์ 2565 เวลา 9:30 น.ที่ห้องประชุมปทุมวรราชชั้น 4 ศาลากลาง จังหวัดอุบลราชธานี นายพงษ์รัตน์ ภิรมย์รัตน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี ผู้อำนวยการศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานจังหวัดอุบลราชธานี ได้มอบหมายให้รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี รองผู้อำนวยการศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานจังหวัดอุบลราชธานี หัวหน้าจิตอาสา 904 จังหวัดอุบลราชธานี เป็นประธานการประชุมเชิงปฏิบัติการจิตอาสา 904 และคณะทำงานโครงการส่งเสริมกิจกรรมจิตอาสา เราทำความดีด้วยหัวใจ ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2565 ผ่านระบบประชุมทางไกลผ่านจอภาพซูม
ติดตามกันต่อกับราคาผลผลิตทางการเกษตร ราคาทองคำรวมถึงราคาน้ำมันค่ะ ราคาทองทองคำแท่งรับซื้อ 29,050 บาท ขายออก 29,150 บาท ทองรูปพรรณรับซื้อ 28,531 บาท 12 สตางค์ ขายออก 29,650 บาท ขอบคุณ www.gotrader.or.th ราคาน้ำมันดีเซล 27 บาท 94 สตางค์ต่อลิตร เบนซินแก๊สโซฮอล์ E20 34 บาท 64 สตางค์ต่อลิตร เบนซินแก๊สโซฮอล์ 91 35 บาท 48 สตางค์ต่อลิตร เบนซินแก๊สโซฮอล์ 95 35 บาท 75 สตางค์ต่อลิตร ไปติดตามข่าวพยากรณ์อากาศจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ พยากรณ์อากาศตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกาวันนี้ถึง 6 นาฬิกาวันพรุ่งนี้ จังหวัดอุบลราชธานีอากาศเย็นกับมีลมแรง คาดว่าอุณหภูมิสูงสุดประมาณ 30 องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ 16 องศาเซลเซียส วันนี้ที่หาดคูเดื่ออำเภอเมือง ดวงอาทิตย์ตกเวลา 18:07 น.วันพรุ่งนี้ที่ผาชนะไดอำเภอโขงเจียม ดวงอาทิตย์ขึ้นเวลา 6:18 น.คุณผู้ชมสามารถรับชมข่าวท้องถิ่นย้อนหลังได้ที่เพจอุบล VR Cable TV และเพจข่าวอุบลราชธานีโสภณเคเบิลทีวีค่ะ รวมไปถึงช่อง 45 CZ New ภาคอีสาน HD จานดาวเทียม IPM หรือว่าจานสีส้ม สำหรับวันนี้ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ตามรับชม สวัสดีค่ะ
เรามุ่งมั่นนำไฟฟ้าไปพัฒนาประเทศ ให้เศรษฐกิจไทยมีระบบไฟฟ้าเพื่อขับเคลื่อนธุรกิจอย่างมั่นคง ยามมีภัยเราพร้อมจะสู้อยู่เคียงข้าง เพื่อให้ผ่านพ้นวิกฤตไปด้วยกัน การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคภูมิใจที่ได้อยู่เคียงข้างคนไทย 61 ปี การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค สว่างทั่วทิศสร้างคุณภาพชีวิตทั่วไทย